จากเดิมที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา แต่อาจจะเพราะสถานการณ์โรคโควิด -19 ทำให้ทุกอย่างยังไม่เหมาะสม แต่การตลาดก็ไม่ได้หยุดนิ่งตามไปด้วย เมื่อมีภาพของรถยนต์รุ่นหนึ่ง ที่สื่อในประเทศญี่ปุ่นอ้างว่า มันคือ All-New Nissan Note Generation ใหม่ ที่มีผู้ใช้ Twitter รายหนึ่ง เผยแพร่ออกมา ให้เห็นภาพของโน้ตโฉมใหม่ในเอกสารบางอย่าง All-New Nissan Note ใหม่มีความยาวตัวถังอยู่ที่ 4,045 มิลลิเมตร กว้าง 1,695 มิลลิเมตร และสูง 1,505 มิลลิเมตร ไปจนถึง 1,520 มิลลิเมตร ตามรุ่นที่เลือก ตัวรถดูสปอร์ตมากกว่าเดิม สอดรับกับดีไซน์ใหม่ในสไตล์นิสสันอาริยา แต่อาจจะทำให้หลายคนที่ได้เห็นดีไซน์ด้านหน้า นึกไปถึงรถยนต์จากค่าย Honda ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ของไฟหน้าและกระจัง ในขณะที่ไฟท้ายได้เปลี่ยนจากแนวตั้งมาเป็นแนวนอน ทำให้ในภาพรวมของโน้ตใหม่ ดูสปอร์ตในสไตล์ SUV มากกว่าที่จะเป็นแฮชแบ็กสำหรับระบบขับเคลื่อนจะเป็นระบบ e-Power ที่มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบเรียงความจุ 1.2 ลิตร และมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น โดยจะมาพร้อมระบบช่วยขับขี่ ProPilot 1.0 ในรุ่นเริ่มต้นและรุ่นกลาง และ ProPilot 2.0 ในรุ่นสูงสุด โดยในช่วงแรกจะมีการเปิดตัวรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อก่อน และในปีหน้าจะมีรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อเสริมเข้ามาเป็นทางเลือก สื่อญี่ปุ่น Creative311.com รายงานว่า การเปิดตัว All-New Nissan Note ใหม่จะมีขึ้นในวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้ และเริ่มจำหน่ายในวันที่ 23 ธันวาคมที่จะถึงพบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ